สวัสดีครับ ผมนาย Pakkhaphol Lonluea รหัสนักศึกษา 116110462039-7 ครับ วันนี้ในวิดีโอนี้จะนำเสนอการทำข้อสอบของข้อที่ 4 นะครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่า มี employee กี่คนที่มีลูกน้องครับ โดยขั้นตอนทำจะมีดังต่อไปนี้นะครับ นะครับ ECT select select COUN count distinct this TINCT distinct manager manager_id from r dot employee โดยในส่วนของโค้ดก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ โค้ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีใช้ฟังก์ชันเขาแล้วก็มีการใช้ distinct ในการตัดตัวซ้ำออกไปนะครับ แล้วก็มาจากตารางของ employee นะครับ ในส่วนของคำตอบนะครับ ก็จะได้ทั้งที่มีเป็นคนที่มีลูกน้องหรือก็คือเป็นหัวหน้านะครับ ก็จะมีทั้งหมด 18 คนนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอข้อที่ 4 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ